อ้ายสวยจุงเบย
ร่างปลายขาวไว้นะครับนี่
อัตราเต็มมันน่าจะได้โอ้ยากไปอีก
ขอบคุณครับผม
ขาเขาแท้ สวยมากเลยจ้ะ ดอกนี้ก็เด็ด
แบบใหญ่นะ
อาสิปิ้ง จ้ะงามคือกันอ้าย อุ้ย
สอนสอง
คู่สวย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเอาจ้าที่เขามารับชมจบไม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกับวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
ออกมาแบบสายๆเลยจ้าเกือบสิเที่ยงแล้วเนาะ
แม่นครับผม
มื้อเช้าก็ผ้า ผ้าแพ็คเห็ดจ้าพี่น้องแพ็คเห็ดไว้ส่งพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
แม่นครับ
จ้ากะไปตามรุ่นตามช่วงก็ไม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าเขาปลาหาเห็ดมื้อนี้สิได้สิมานบ่เนาะจ้ามื้อนี้บ่ได้พาขึ้นภูขึ้นเขาเด้อจ้า อยู่ภูกะเห็ดบดคอนกะเบิดละเนาะ
แม่นครับผม
นอกจากภูทางอื่นนะจ้าแต่ทางที่แม่กิ๊กไปเบิดละจ้าบ่มีละจ้ากะไปลุ้นน้ำกันอยู่ป่าลางนี่ละจ้าสิได้สิมานบ่ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม อ่าครับผมมื้อนี้สิพาอยู่ป่าลางครับผม บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาครับมื้อนี้ แพ็คของส่ง เอฟ ซี ครับผม ก็เลยบ่ได้ขึ้นไปครับผมออกมาบากจากบ้านสวยๆครับผมมื้อนี้พอบ่กิ๊ก พออยู่ไม่กิ๊กว่าครับผมเฮ็ดกอครับผม
เรือพี่น้องเพิ่นมาไต่บ่ไอ้
คืออยู่
เห็นดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยคือหลีดีแท้
นี่นะจังเหลือโอ้ไม่ใช่
ป้าดจ้ะ
โอ้ยขาเป็นงาม
หลีทาพ่อกิ๊กจ้ะพี่น้อง ขาขาวๆพ่อกิ๊กอยากเห็นเต็มๆจ้างามแฮงจ้ะ
แดงจึงคืนให้ตาย
ป้าด สวยแท้
โอ้ ย
สวยมากเลยจ้ะสีสันเพิ่น
มาสวยบ่
มาก็มาสวย
เจเฮ็ดสวยบ่
จ้ะนั่นอีกดอกนึงอ่ะ
อะไรบ่เขาไปเอาดู
อะไร อู้แมงกินเกลือเบิดอ่ะเอ้ย จ้ะจงไว้เพิ่นกินเลย เพิ่นอิ่มแล้วล่ะ อืม
<laughs> อยู่ในหกไงจังเหลือ
อยู่ในหกจ้ะ อึ๊บ จ้ะ เห็ดแดงหลังช้ำจ้า
เห็นยังยัง
เปิดออกก็งามนี่เลยค่ะกลมดีอยู่ จ้ะ ปาดดอกนี้ก็สวยจ้ะ ทางใดน่ะ
โดนชิม
โอ้เครือ จ้ะ
พุ่น
อ้าว <laughs> งามอยู่ตัวหลายนี่
งามอยู่ครับ
ว้าน่าสิพอกันตอนอ่อนเนาะเฮาก็บ่ได้เข้ามาคือว่าล่ะ
อืม ว้ายเมื่อวานก็คือที่พู
ขึ้นแต่ผู้
ปลายขาวด้วยครับ
ก็หาลายสีเขียวไปเลยล่ะ
เนาะ
จ้ะ เป็นเห็ดซุปนะคะแกงไม่ได้นะคะรุ่นนี้ เนี่ย ห่อนด้วยจ้ะมื้อนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นมีลมอยู่แต่ว่าก็ร้อนอยู่ครับ
มีลมแต่ฮ้อนเอาเฮ็ดอิหยังเนาะสิออกอีกหรือฝนบ่ โอ้ต้นน้อยๆคือมาตรฐานแต่
เอาได้อยู่บ่เทิง
ได้ อุ้ยเห็นว่าก็ได้เกิดเดือนสิบเอ็ดเด้อบ่เป็นเดือนห้า
บอกว่ามันสุดยืดหรือบ่ นะครับผม
มีสามดอกตัวนี้อ่ะ
ใช่ละ เฮ็ดโกครับผม อุ้ย
แต่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะ
<laughs>
เพิ่นแสบแฮง
เสียบหลายเนาะ
แสบหลาย นี่ตอน
โอ้
โอ้ เอาไปเพิ่นกินกัน เอาดอกนี้คือคือสมบูรณ์แบบอยู่จ้ะ
สวย
แมงไม่กิน
<laughs>
จ้ะ
ต่ออีกต่อหนึ่ง
ซิมน้อยนึงจ้ะ อึ๊บว้า จ้ะ
งามอีกแล้ว
สวยอีกแล้วบ่จ้ะ
สวยอีกแล้ว
อืม จ้ะ อืมดอกนี้ก็
กำลังงามเนาะ
งามคือกันอ่ะ สองดอกจ้ะ
ใส่ละดอกหนึ่ง
อยู่น้ำกันนี่ล่ะย่างมาจ้า
<laughs>
นี่เด้ดอกหนึ่งผุนดอกหนึ่ง
อืม สองดอกสวยๆ แต่มันก็สวยอยู่ สวยแบบบานๆโอ้ยยกขึ้น
สวยบาน บานสวย
อ่า
ติดไปน้ำใหม่เลยจ้ะพี่น้อง
สีเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ อีกดอกจ้า อุ้ยดอกนี้ก็เด็ด
เฮ้ยแดงดีแฮงเนาะ
ดอกนี้ก็เด็ดคือกันจ้ะพี่น้อง
ทีเด็ดทีเด็ด
จ้ะ อุ้ยอ่ะ ดอกแบบใหญ่
ดอกใหญ่เลย โคตรอะ
ดอกเดียวปนอิ่มเลยจ้ะพี่น้อง
<laughs> แบบใหญ่เนาะ
ถ้า ถ้าสิปิ้งปนเนาะ
เฮ้
อุ้ยใหญ่สวยเลยจ้ะนี่
ย
สวยมากเลยจ้า
พี่นี่เนี่ย
ว้าดอกนี้ก็ใหญ่คือกัน
ลกๆเลย
แต่ว่าหางโดนซิมเนาะ
โดนซิว่าเป็นหยัง
ตองเพิ่นขาวอยู่ดิ เอาออกมาก็เลย จ้ะ เอาดีจ้า ดอกสอนกันอยู่ สอนสอง
เดี๋ยวข้างเบิดเลย
แต่ว่าบานทั้งคู่ดอกลางบ่ได้ได้อไอ้
เอาบ่ได้ดอก ดอกเครื่อง
ดอกเทิงได้อยู่
พอปิ่งปนได้อยู่ครับพูดดีดอกจริง
จ้ะ
พูดฟังพูด บานคือกันบ่ได้มาหาอยู่ประมาณจักมือกี่สามมือบ่
สามวันเฮาขึ้นภูสามมื้อซ้อนนี่ไอ้
สามมือสอนเนาะ
สามวันซ้อนขึ้นภูกำลังหาปลาลางมื้อนี้จ้ะ ก็เลย บาน
นี่
แม่งกินข้าบ่
ลมบงเลยเนาะ
นี่มองเพิ่น จ้ะ ป๊าดพี่น้อง
อืมบาน มึงเนี่ยครับบานหมดเลย
นี่ดอกว่าไงไอ้ไอ้พี่
แต่บานยังไงนี่นี่นี่
พี่ไอ้พี่
ปุ้ย อยู่นั่นสี่
โอ้ยหาเลยไอ้
ห้าบ่
นี่หาดอกจูม
โอ้บางพอดีเลยกิ
บ่เอาหนีก่อนไอ้ก็ไปฝนที่ล่ะ ไปที่มุมนี่เนาะ
คุณครับผมคุณดอกจูมเพิ่น อ่ะ
ลูกคอยเป็นพญาป๊าดหอมเลยเนาะ เอ้ย โอ้ย ตาเฮา คือผสมกับดอกเห็ดแต่ปานนี่ ดอกเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เอ้ย
แกงได้ด้วยครับ
เฮาหยุดเฮาบ่ได้เข้าหลายมื้อหลายเนาะ
เพิ่นกระบานครับผม
สี่วันพุ่นน่ะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกจูมอันนี้ บนกระตาเนาะเฮาเลยสิได้จัดใส่กระตาใหญ่เด้
เอาใส่กระตาใหญ่อย่างสิได้ครับผมตาหน่อยเต็ม ดอกเพิ่นใหญ่แหละครับผม
ดอกใหญ่แฮะ
ใหญ่แห้งอีหลีครับพุ่นดอกพุ่นนี่ครับ
นะ
โอ้ โอ้ใหญ่เป็นใหญ่งามอยู่ด้วยครับ
ได้จ้ะ
พุ่นทองขาวอยู่ครับ อือ อืมตะเปาะหนึ่ง พุ่นอีกบานหนึ่งทั้งหนาครับผม ต้นนั้นบานงาม
ความสวยจ้ะ
อืม
เมื่อกี้เปลี่ยนกระตาได้จะเอามาใส่กระตาใหญ่เนาะ
ตาหน่อย
ตามาสองใบกระตาน้อยมันหล่นนะจ๊ะหันแต่ว่าเอามาใส่แต่ดอกบานจ้ะ อันนี้ก็สวยอยู่จ้า อีกดอกจ้า
อืม
จ้ะ
แบบสวยๆอีกครับผม
อืมดอกนี้คืองามเลยจ้ะ สุดยอด ไอ้ดอกนี้ก็งามเลย
ใช่
อืม โอ้ยตา พี่พี่พี่งามแฮะไอ้มั่งพี่ หันบ่
นั่นนี่แหละ นี่แหละนี่ โอ้งามอีหลีครับผมว้าทมอยู่เนาะ
งามแล้วเนาะ
ทำมาดอกงามแท้
พ้น พอกิ๊กว่าเมื่อกี้เขียนใบตองใบตองจังได้ปะเฮ็ด
เห็นได้
อุ้ยยังไม่ทันได้เข้าสีอยู่ไอ้
เนาะ
ดอกบักใหญ่หนึ่งอู้
นั่น
ขี้ดินเขา จ้ะ สองดอกได้ไอ้นี่
อุ้ยมันจะเป็นเปียดพุ่นเนาะ
เฟด
ลูกกี้มาบันเฮ็ดเพาะ
เน้นดี ท่านได้มีขา ท่านได้ขาเหยาวอยู่ จ้ะ
เอ้า
อืม
เป็นหยังนี่
เขาเคลียร์ออกก่อนแล้วบ่
เนาะ
แม่นตัว
<laughs>
ไต่ไปตองอย่างดี เอาเฮ็ดยังไงเฮ็ดขาลายคืองามแต่
ดอกดำเลยเนาะ
จ้ะ อ้วนๆเลยจ้ะนี่ดอกนึงเป็นเฉือ เฮ็ดกอจากเนาะดอกนึง
กำลังเริ่ม อากาศหนาวเริ่มลดลงเนาะ
แม่นจ้ะ
ความร้อนกำลังมา
จ้ะ นี่จ้ะ ก็แดงก็เริ่มออกคือกันหน่อยเนาะ
แม่ แดงเจ๊ะ
นี่ อองต้อง จ้ะ เฮ็ดยังไงเฮ็ดปัวไปเนี่ย
เอาเห็ดปวกมาจากไหนอีกเนาะ
เอาพูนพูนพูน
เอา
ออกยังไงไป
อืมก็ออกจังสี่แล้ว
โอ้ขาวว่ะ
แม่น
อืม
เอาดึงขาดที่เราเพิ่นยังเอ่ยเอาเอียงขึ้นไปนั่น
นี่ก็มี เจ้าขาเพิ่นที่แม่งกิน
อืม
มันจะได้เฮ็ดเสือบ่ล่ะนี่ พูด นี่หน่อยมีหลายปานใดงามปานใดบ่นี่
เดี๋ยวจริงสองดอก
บานเนาะพูนอายพูนเป็นแถวไปพูน
ออกมาจากไหนอีกเนาะ
ออกจังไดพูน ที่มีหน่อยมีหลายกับบ่รู้
บ่หันเพิ่นหยุดไปเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดขอนออกมาเพิ่นก็หยุด
อืม
บัดนี้ก็มี แทรกซึมออกมา
แทรกซึม
ซึม
โผล่มาอีกแล้ว เอาใส่น้ำเห็ดกอบาน จ้ะ
อืม
หาเบิ่งมีดอกตูมบ่
อืมแดงหนาคิด คือดอกงามแต่
ถ้ามันเห็ดกอบอ่ะ
นี่ว่ามันเฮ็ดกอเลย
อึ๊บ แต่เพิ่นสินิ่มกว่าเห็ดกอหน่อยเนาะ
แม่น
อันนี้บานแล้วจ้ะ จ้ะ
รุดออกแล้วบ่
คืออยู่เพราะว่ามันอยู่
ไม่หนีบ
ไม่อายยับไม่นั่น ทับเพิ่นว่าอยู่เพิ่นคือเป็นจังซี่
โอ้แม่กินจนด่างเนาะ
เห็ดแดงหนาเป็นเห็ดแดงด่างจ้ะ อุ้ย หามาเลย แดงไหนจ้า ทรงงาม
ทรงงาม
งามคือส่ง
แต่
จ้ะ
หลายดอกก็จะไป
ดอกบานบ่
บานเบิด
บานหมดบานหมด
มันจูมเบิดบ่
จุ่มเบิดแล้วแต่บาน
แม่นถ้าบ้านเบิดสิเหลือจูม
ดอกนี้น่าสิเอาไว้เป็นเสือเนาะก็ดอก
เอาบ่ได้ดอก แม่
ดอกนึงจ้ะ อู้ขาขาวดีเนาะ หลังแดงๆขาขาวๆนะ กิ๊กละมักนี่นี่ขายาวๆขาวๆผอมจ้ะ กับพ่อได้อยู่อ้ายงามอยู่ซ้ำนี่ อืม
นี่งามอยู่
งามกลมบอกๆอยู่ตัวอ้ายขาวอวบอยู่ตัวล่ะ จ้ะ
อุ้ยจูมงามแฮง
สวย พี่
อากาศเป็นแต่ฝนมาเนาะ
แม่นติล่ะ ดอกนึงจ้ะงามคือกันอ้าย
สุดยอด
อีกจ้า
อุ้ย
ขาสวยดอกสวยจ้ะ ดอกนี้ก็สวยจ้ะบานสวย สีชมพูอ่องตอง นี่ก็สวยอีกจ้ะบานสวย สาม อ้าวแดงนะจ้ะ งามตัวละไอ้ดอกนี่ จ้ะ
สวยสุดยอด
สีสวยๆเลยจ้ะ อีกจ้ะ โอ้สองตัวนี้อ่ะ คือขาสามพอดี เงินแต่ว่าดอกเดียว อีกจ้ะ
ลุยเรื่องหนาต่อครับผม
ไปเบิ่งเฮ็ดคอนหมองเคยเก็บกับบ่มีเนาะ
แม่ครับเฮ็ดขอน
จ้ะ
บ่ได้เลยครับผมโอ้ยเอาบ่ได้ดอกกิ๊ก
ได้
เป็นเชื้อซะ
พี่ เอาคนเด้อ
เอาเลย
เอาเลยเด้อ งามนี่เลยอ่ะ
งามอยู่
จ้ะ จ้ะ
มันสีงามนี่
จ้ะ อืมออกบ่หลายนี่ไม่จะแนวกิน ดอกไง อันนี้ดอกน้อยครับดอกไง แต่ขายาว จ้ะ
ดอกงามอยู่ครับ
งามด้วย อืมกรอบแห้งขาเพิ่น
บนมาหลายมือบานเบิดเนาะแถวนี้ครับ
จ้ะ บานทั่ว
แต่ว่ากับบานงามอยู่ครับ
เอาบไดมาตั้งสี่มื้อสามมื้อไหม
ค่าน้ำเห็ดบดเนาะ
นี่จ้ะ จ้ะ อุ้ย
สอนสอง
คู่สวย
งามแห่งเนาะ
จ้ะ
หนึ่งกระแสบแกงกระแสบด้วยครับนี่
แดงหนาจ้ะ
นี่ปลาหก
เปิดออก จ้ะ
เป็นอีก ดอกใหญ่แห้งครับแต่กับบ่หลาย
ใหญ่นะดีหมองนี้
ในน้ำมัน
จ้ะ
พี่จูมเพิ่นจิ นี่ เห็นบ่
เห็นจ้า
น้ำจูมเพิ่น หนาวหนาวมาจักหน่อยนี่เฮ็ดอันนี้มักจะออกหนาวหนาวเนาะ
จ้ะ
ฝนชื่นเอื้อนแน่บัดนี้ครับผม นี่ของเครื่อง เครือของของเคลีย
กายดอกบานมาดอกหนึ่ง
เออค่อยเอา เอาดอกนี้ก่อน
จ้ะ
ไว้ไว้บังดีกว่าสิบ่เห็น
อีกจ้ะ
คนคิดคือพุ่น
เฮ้ยนี่บ่
พุ่นพุ่นพุ่น
นี่บ่
แม่
อีก
หาเวียน
เอาเลยเด้อ
หาเวียนไปเวียนมา
เอาเลยเด้อ
<laughs> เอาเลย
ตาสองเขาก็สิเต็มแล้ว
ตาแหลกเต็มเลยเด้อครับผมว่างอยู่ผม ไปลุ้นกันอีกครับผม
บ่หลายปานใดแต่ก็พอได้เก็บหลาย
เห็ดบดคอนก็เริ่ม
เบิด
หายากแล้วครับผม
อ๋อ
อ๋อเพิ่งค้าลาย
เพิ่งขาลายดอกที่สอง บุ้ยขาเพิ่นมาโผดแท้
<laughs> ดอกนั้นจังไร
ดอกนี้ก็ได้เอาได้อยู่
เอามาเลยตะกี้
แต่ว่า เพิ่นเหลือครึ่งเดียว
โครงการบ่
ยืนว่ายืนยันว่าเพิ่นแสบเลยนี่ <laughs> เพิ่นแสบหรือเพิ่นออกหน่อยก็บ่รู้พี่น้องอู้แต่แน่ๆขาเพิ่นงามเบิดสุดดอก อ้ายเบบีก็มี
<laughs>
เบบีของเพิ่งขาลายจ้ะพี่น้อง ว่าแต่เอาออกละติ <laughs> อีได้
ออกหน่อยแห้ง ให้เขาตะเหลือมบ่
เนี่ย จ้ะ
มา
วิคืองาม
ปิดท้ายรายการ เห็ดบดขอนครับผม
อ้ายสวยจุงเบย
ร่างปลายขาวไว้จ้ะครับนี่
อัตราเต็มมันน่าจะได้ขึ้นเขาอยากได้
คุณครับผม
ใส่ถุงบ่อ่ะ
หัวโมโหแล้ว
ไม่เก็บเอาถุงไว้ใส่
เอากิ๊ก
ใส่ถุงก่อน ปลายขาเนาะ
ปลายขาว
ใส่ ถุงแต่เพราะว่าอันเมื่อเช้าที่เก็บก่อนเมื่อกี้ก็เอาใส่ถุงไว้โหลด ที่เขาเก็บในต้นนะเนาะ
แม่
เฮ้ยดอกใหญ่งามแฮงจ้ะพี่น้อง บัดหมองเคย เก็บไปเบิ่งผัดบ่มีเนาะ
มันก็แล้วแต่หมองมันสิเกิด อย่างที่เรา
พอดีไปรวมกันกับอันเก็บบางเสาที่อยู่ในต้น
นี่ครับผมไปบัด ถ้าอวยกลับเลยเด้อครับพี่น้องผม พี่น้องผลงานอยู่รถผมแล้วครับผม เพราะว่าฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว เอาก็เอาครับผมแต่ฝนบ่ตกคือเฮ็ดสิออกแล้วครับบัดนี้
ต่อตัวนี้อ่ะ
ใช่ไหม
นี่
เอามีเฮ็ดก่อน
มีก่อนเนาะ
เอ้า
อ๋อเฮ็ดก็อายบ่เห็นติ
บ่เห็นแล้วเห็นแต่เห็ดอ่ะ โอ้
ดอกสวยๆเลยจ้ะ
มีเห็ดก่อด้วย นะ เขาทาแล้วครับผมบัดไป เดินทางต่อครับผมบัดไปสรุปผลงานกันคุณแล้วครับ อยู่ข้างนอกรถ หาเห็ดจนว่าเกือบค่ำพี่น้องสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเลยเดี๋ยวนี้ครับผมที่พากลับบ้านไปที่นี่ <laughs> เห็ดกะ
ผลงานวันนี้จ้า
หายากเติบอยู่เด้อครับผม
หาปลาลางเนาะ
แม่นครับผม
ก็ออกมาเขาออกมาสวยดีออกมาเที่ยง ไปบางหมองบ่มีก็มีจ้ะ ไปบางหมองบ่เห็นก็มีว่าสิไปเบิ่งเฮ็ดบดขอนหมองเคยเอาเนาะ
แม่นครับผม
บ่เห็นบ่มีจ้ะพี่น้องบ่ออกแต่ว่ากะมันอยู่จ้ะบางสาวเขาก็เก็บในต้นยืนแน่ก็มาได้บางสุดท้ายเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดวันนี้ ก็สิเป็นเฮ็ดกอแดงนะจ้ะส่วนหลายสิเป็นกอแดงน้อยเนาะ
แม่นครับ
กอแดงดอกบานก็หลายดอกจ้ะในกระตานี่จะมีแต่ดอกบานเลยจ้ะ ทั้งกอแดงทั้งแดงหนาเนาะ
แม่นครับผม
กระตานี่ก็ มีเห็ด กอแดงตูมอยู่ข้างบนแล้วก็แดงหนาตูมกะแดงหนาบานก็มีอยู่ข้างล่างแล้วก็เห็ดเผิง ขาลายเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> เอาไว้ข้างล่างจะเห็ดเผิงขาลาย ส่วนในถุงก็จะเป็นเห็ดบดจ้ารุ่น ปลายขาวกับหลังเขียวจ้ะ
นี่ครับผม
รุ่นแกงบ่มีเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น
ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้
มาเนาะ
หาเห็ดป่าล่างครับผม
ใส่สองกระตากับใส่ถุงเนาะ
แม่นครับผม
จ้าสำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้าเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ ยี่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกแปดเมื่อกี้ก็พ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำในเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กอะฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีคุณแม่ สวัสดีเอื้อยอ้าย คุณพี่หลายๆท่านครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ